อย่ามาตลกแม่
ซูจี มิน มิน อย่าขำศิลปิน
ไม่หายแบตหมด
มิน มาอยู่ทางนี้ดิ
สวยมากเลย ทำไมไม่นั่งอยู่ตรงนี้
โอ้ซูจีไม่ไหวละ ซูจี
ป้าอยู่นี่ซูซี่ป้าอยู่นี่มีนมาแล้ว ซูซี่เขาเห็นใช่ไหมเห็น เอาเชียร์ เขาเห็นแล้วบอก น่ารักเอากล้องไปถ่ายให้เขา
เห็นไหมเนี่ย
มินน่ารักมากเลยเนาะ
สุดๆน่ารักทุกคนไปไม่หันเลยอ่ะ
เฮีย
ไป น้องเฟย์ ซูมได้แค่นี้แหละ
And now let us begin the congratulatory ceremony of